สวัสดีครับพี่ๆครับสวัสดีนะฮะแล้วก็ต้องขอบคุณเลยก่อนอื่นต้องขออนุญาตขอบคุณพี่ชาตรีมากๆพี่ชาตรีอยู่ที่โคราชนะครับแล้วก็โทรมาสั่งซื้อออนไลน์เจ้า Cayman คันนี้เจ็ดหนึ่งแปดนะครับอยากจะบอกว่า ปัจจุบันเนี้ยพี่ชาตรีจ่ายเงินมาแล้วครบเรียบร้อยแล้วนะครับแกยังไม่เห็นรถตัวจริงเลยแต่แกฝากบอกว่ามดครับผมอยากได้คันนี้เอาไป wrap ฟิล์มดำด้านให้หน่อย wrap สติกเกอร์ดำด้านเดี๋ยวเรามาชมกันว่าคันนี้มดดูแลต่อยังไงบ้างและมดพาไปทำให้ที่ไหน wrap ดีไหมทำยังไงบ้างทุกขั้นตอนใส่ใจรายละเอียดเหมือนเดิม เจ้า Porsche ทุกคันเลยนะฮะได้มาลูกค้าก็ฝากแต่งไปโน่นไปนี่ รถคันนี้มูลค่าเกือบสี่ล้านนะครับมดดูแลให้เหมือนรถมูลค่าล้านเดียวหรือหลักแสนทุกคนไม่ต้องเป็นกังวลนะครับถ้าซื้อรถกับมดคันไหนนะฮะจะซื้อหลักแสนหรือหลักล้านมดดูแลให้เหมือนกันหมดเดี๋ยวเราตามไปดูกันว่ามดจะ service อะไรให้บ้างติดตามกันครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็อยู่ที่ร้าน Wrap Sticker นะครับที่ ซี ดี ซี นั่นเองนะครับก็มีสองร้านนะครับร้านที่เรามาเป็นประจำอยู่แล้วก็จะเป็น What a Matter นะครับแล้วก็เป็นของพี่ต่อนะครับมาฝั่งนี้ก็จะเป็น The Next The Next ก็จะเป็นของพี่ต่อเช่นเดียวกันเป็นเจ้าของเดียวกันนะครับก็ สิ่งที่มดมาทำให้พี่ชาตรีวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการ wrap สติกเกอร์นะครับพี่ชาตรีซื้อรถกับเราเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่ได้รับรถเลยยังไม่เห็นตัวจริงของรถด้วยซ้ำโอนเงินจ่ายเงินมาครบเรียบร้อยพี่ชาตรีก็บอกว่า มดครับ พี่อยากจะให้มดอ่ะช่วยเอาไปแต่งให้หน่อยพี่อยากจะนำคันนี้มา wrap เป็นสติกเกอร์ดำด้านนะครับก็แนะนำที่นี่ครับเพราะว่าที่นี่เป็นสิ่งที่มดไว้ใจและสบายใจที่สุดในการเอารถมาตกแต่งไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นเคลือบแก้ว wrap สติกเกอร์ใสกันรอย wrap เปลี่ยนสีรถนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปชมในห้องของพี่ต่อกันว่าแกมีสติกเกอร์ประเภทไหนกันบ้างนะฮะอันนี้คือเฉดสีนะครับที่พี่ต่อแนะนำมดนะครับว่ามดมีเฉดสีตามนี้หรือว่ามีอะไรในใจก็เอามานำเสนอได้และสิ่งที่พี่ชาตรีต้องการนะครับนั่นคือฟิล์มตัวดำด้านนั่นเองพี่ชาตรีอยากเปลี่ยนจากสีเทาเป็นดำด้าน และ พี่ๆน้องๆนะครับใครที่ดูอยู่และ มีสีอะไรบ้างครับเนี่ยนี่เฉดสีของเขานั่นเองนะฮะนี่ นี่ครับเฉดสีมีให้เลือกเยอะมากแต่ต้องจองคิวล่วงหน้านะครับอันนี้ที่นี่กว่ามดจะได้คิวมาก็ อาทิตย์หนึ่งนะครับแล้วก็อันนี้นะครับเป็นราคาที่ The Next นะครับนี่เลยนะครับราคารุ่นนะครับอัน The Next มดไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรนะครับมดแค่บริการให้ลูกค้าเฉยๆเพราะว่าพี่ชาตรีแกอยู่ต่างจังหวัดอยู่ที่โคราชแกอยากจะให้ทำคันนี้แต่งไปให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแกไม่อยากไปแต่งเอง เจ็ดหนึ่งแปดที่สองคันแล้วนะครับครั้งที่แล้วคันสีขาวก็อยู่โคราชเหมือนกันนะครับเอออันนี้คันที่สองแล้วลูกค้าก็ ไม่เห็นรถเหมือนกัน แปลกมากไม่เห็นรถแต่ฝากแบบคือจ่ายเงินครบแล้วนะครับ แล้วฝากให้มดแต่งรถให้แล้วก็หาร้านที่ประทับใจและผลงานดีๆให้นั่นเอง มดก็เลยเลือกที่ The Deck ให้นะครับ ก็คุยพี่ต่อเรียบร้อยแล้ว ใครอยากแต่งรถก็มาที่นี่ได้ มดไม่มีผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็มาคุยกันเอง แต่ถ้าใครซื้อรถกับมดอยากได้บริการดีๆแบบนี้กับมด ยินดีครับ มาซื้อรถกับมดได้เลยนะครับ และเดี๋ยวเราติดตามกันว่าเจ้าคันนี้แรปดำด้านออกมาแล้วจะเป็นยังไงบ้าง ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวมาชมวันรับรถกันครับ